ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับผมก็ ต้องบอกว่ามีไม่เยอะนะครับ เพราะว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาก็น้อยคนมากที่จะเล่นเกมเยอะแยะอะไรขนาดนั้นรวมถึงผมด้วยนะจริงๆผมก็ ช่วงนี้ได้เล่นเกมไม่เยอะเลยนะครับเพราะมัวแต่เอาแต่ออกแบบบอร์ดเกมด้วยแล้วก็รวมถึงสถานการณ์โควิดปัจจุบันด้วยที่จะแบบนานๆทีถึงจะมีโอกาสได้เล่นบอร์ดเกมไม่เหมือนสมัยก่อนที่ผมเล่นได้เกือบทุกวันเลยนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเดือนนี้เนี่ยเพื่อนๆผมเนี่ยและรวมถึงตัวผมด้วยมีเกมอะไรที่อยากจะนำเสนอประจำเดือนบ้างครับผม
สวัสดีครับผมมิกกี้ครับผมจาก Board Game Edition นะครับผมวันนี้ครับผมมีเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาครับผมซึ่งเดือนนี้ครับผมเป็นเดือนเกี่ยวกับความรักละผมก็อยากจะแนะนำเกมที่ ใช้คำว่าเกี่ยวกับความรักดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าเล่นกันได้2คนแน่นอนครับอยู่บ้านเล่นกับแฟนในช่วงโควิดแบบนี้ก็แนะนำเกมนี้ครับผม Star Wars ครับผม Rebellion ครับผม แล้วเกมนี้ครับผมเราก็จะรับบทในช่วงของไตรภาคที่4จนถึงที่6อะครับผมแล้วก็ถ้ามีตัวเสริมก็จะเป็นช่วงที่ว่าก่อนภาคที่4ก็คือ Rogue One นะฮะเข้ามาด้วยนะครับก็คือเกมนี้ฮะเราจะรับบทเป็น2ฝั่งเลยครับคนหนึงก็จะเป็นฝั่ง Empire ครับอีกคนหนึงก็จะเป็นฝั่งเขาเรียกว่ากบฏนะฮะหรือ Rebellion นะฮะ ซึ่งไอตัว Rebellion ก็จะมีนี่ครับ Luke Skywalker ครับผมขวัญใจเลยฮะ Han Solo แบบนี้เลย Chewbacca ส่วนถ้าเราจะเล่นเป็นฝั่งของ Empire ครับก็จะมีแน่นอนครับ Darth Vader ครับผม Sith Lord นะฮะ Palpatine แล้วก็อาจจะมีหลายๆตัวเข้ามาครับผมไม่ว่าจะเป็น Boba Fett หรืออะไรก็ตามแล้วแต่เลยฮะตัวนี้กำลังมานะฮะในDisney Plus นะครับอย่าลืมไปชมกันนะครับเกมมันว่าง่ายๆด้วยการที่ว่า เป็นเกมแมวจับหนูครับผมก็คือว่าฝั่งEmpire ครับผมต้องพยายามตามหาฐานของฝั่งกบฏครับซึ่งฐานของฝั่งกบฏก็อยู่ในดาวรอบๆตรงนี้เลยครับผมซึ่งเราฮะจะไม่มีใครรู้ฮะยกเว้นตัวผู้เล่นเองฮะว่าเป็นใบไหนโดยที่เราจะหมอบใบนี้ครับผมแอบไว้ตรงนี้ฮะ แต่ถ้าเกิดฝั่งกบฏเขาเดินทางมาถึงดาวที่เราหมอบอยู่ฮะเราก็จะต้องเปิดเผยฐานลับที่เรามีอยู่ตรงนี้ฮะว่าเราอยู่ดาวไหนแล้วก็ทำการสู้ถ้าเกิดฝั่งกบฏครับผมสู้ชนะก็หรือว่ามีสามารถหนีไปต่อก็ทำให้เกมเล่นต่อไปได้แต่ว่าถ้าฝั่งจักรวรรดิครับผมมาทำลายล้างได้ฝั่งกบฏก็จะแพ้นั่นเองฮะ ส่วนชัยชนะของฝั่งของที่ว่า กบฏนะฮะก็คือว่าต้องเล่นตรงนี้ครับจะมีภารกิจพิเศษให้ทำดัน round marker ไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งมันจบกันครับถ้ามันจบกันเมื่อไหร่ ฝั่งกบฏก็จะชนะซึ่งฝั่งกบฏจะมี condition การชนะที่ค่อนข้างยากครับผมซึ่งแน่นอนครับผมเหมาะกับเล่นกับคุณผู้หญิงที่บ้านแน่นอนเพราะว่าการที่เราเล่น เป็นฝั่งกบฏฮะเป็นตัวดีฮะมันก็ชนะยากใช่ไหมครับมันจะทำให้คุณผู้หญิงที่บ้านของทุกท่านแบบรู้สึกโอเคสบายแบบเหมือนได้ไล่ถล่มเราอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเราชนะได้เมื่อไหร่ก็คือความสะใจเลยครับ จักรวรรดินี่คือแบบ ของครบทุกอย่างพร้อมตบส่วนไอ้ฝั่งกบฏก็กระจอกกระแจ๊กก็หนีไปเรื่อยๆครับถ่วงเวลาไปเรื่อยๆแล้วก็หาทางทำไอ้เขาเรียกว่าภารกิจ mission นะครับผมเพื่อที่ว่าจะให้ไอ้ตัว marker ดันขึ้นไปซึ่งเกมนี้ฮะเป็นเกมที่ ผมแนะนำเลยครับสำหรับการที่ว่า มาเล่นในช่วงวาเลนไทน์อยากใช้เวลาอยู่กับแฟนมันอาจจะไม่กระหนุงกระหนิงอาจจะแบบโดนแฟนไล่ตบอะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งสนุกแน่นอนครับผมแนะนำขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับมีเปิลกีกับบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์กันนะครับผม นั่นก็คือเกมนี้ครับ Imperial 2030 ครับผม มันกลายเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของผมได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม บอร์ดเกมที่ชื่อ Imperial 2030 นะครับผม เป็นบอร์ดเกมจากนักออกแบบที่ผมชอบมากๆท่านหนึ่งนะครับผมนะครับ อาจจะอ่านชื่อไม่ถูกนะแม็กเจิดนะครับผม ท่านนี้ก็ออกแบบเกมที่เรียกว่าชื่อเกม Concordia นะครับ Navigador นะครับผม พวกนี้เป็นเกมที่ออกแบบได้สนุกมากๆ แล้วก็มีมิติที่ค่อนข้างที่จะสอนง่ายแต่ลึกซึ้งครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะไปในทางสอนง่ายนะ แต่มีความซับซ้อนเพิ่มอีกขั้นหนึ่งนะครับผม จุดเด่นของเขาคือเรานะครับผมจะควบคุมประเทศมหาอำนาจทั้ง 6 นะครับผม ประกอบด้วยจะเป็นสหรัฐอเมริกานะครับผม UN อินเดีย บราซิล จีน แล้วก็รัสเซียนะครับ 6 ประเทศนี้นะครับผม UN คือยุโรปนะครับผมไม่ใช่อังกฤษนะครับ 6 ประเทศนี้ 6 อาณาจักรนี้ก็จะเป็นตัวที่ครอบครองคาบสมุทรพื้นที่ต่างๆนะครับผมในเกมนี้ ความเด่นของเกมคือเราจะไม่ได้บังคับ ประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่ผู้ที่มีหุ้นมากที่สุดจะได้บังคับประเทศนั้น นั่นหมายความว่าตอนเราเล่นครับ มันจะมีให้ช่วงซื้อหุ้นได้ ถ้าเราซื้อหุ้นประเทศไหนเยอะ เราจะมีสิทธิ์อำนาจชอบธรรมในการควบคุมประเทศนั้นครับ และให้ประเทศนั้นนะครับผมขับเคลื่อน เศรษฐกิจขับเคลื่อนกำลังพลขับเคลื่อนอะไรหลายอย่างการเมืองของต่างๆเนี่ยเพื่อผลักดันไปสู่ชัยชนะได้ จุดเด่นของเกมนี้อีกอย่างนึงคือตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมหยิบตัวของ บอร์ดให้ดูฮะนี่ครับ นี่ มันจะมี track คะแนนตรงนี้ครับผม ตอนต้นเกมอะครับผมมันจะเริ่มที่ศูนย์กันหมด พอเวลาถึงช่วงสกอร์ครับ มันก็จะมีการสกอร์กันไปครับผม ตอนจบเกมผลคูณ multiply ตัวเนี้ยครับผมเดี๋ยวดูด้านหลังนะฟึบ มันจะจบเกมตอน 25 point คือได้ผลคูณ 5 เมื่อจบตรงนี้ปุ๊บก็จะจบเกมทันที แต่ความเจ๋งของมันก็คือตัวคูณตัวนี้แหละครับ จะเป็นตัวคูณคะแนนของหุ้นที่เรามีครับ เช่นสมมุติตอนจบเกมผมมีหุ้นบราซิลอยู่ตรงนี้อยู่ที่ 25 หุ้นที่ผมมีคูณ 5 เข้าไปครับ คือคะแนนตอนจบครับผมคือเงินนั่นเองนะครับ นี่คือจุดเด่นของเกมนี้ครับผม แล้วเกมมันค่อนข้างที่จะลุ่มลึกมาก แล้วก็เป็นการวางแผนเชิงการเมืองมาก ถ้าเล่นหลายคนเนี่ยมันเหมือนจะมีการฮั้วกัน เฮ้ยคุณก็ถือหุ้นนั้น ฉันก็ถือหุ้นนี้ เรามาร่วมมือกันดีไหม หรือบางทีเราอยากจะลุมเพื่อน เพราะว่าเราไม่มีหุ้นนั้นเลย เราต้องทำการที่จะคว่ำบาตรเขาให้ได้นะครับ หรือว่าจัดการให้เขาไม่สามารถที่จะได้คะแนนเยอะได้อะไรเงี้ยครับ ต่อต้านป้องกันอะไรเงี้ยครับลุ่มเขานะมันก็จะเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับ ในการเล่นนะครับผม อาจจะมีจุดซับซ้อนบ้างนิดหน่อย แต่ผมว่า สุดยอดเกมเลยนะครับผมเล่นแล้วนี่คือ ผมรู้สึกว่าว้าวมากๆประทับใจมากครับผมกับ Imperial 2030 ครับ และนี่ก็คือบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของผมในเดือนนี้นั่นเอง สำหรับคลิปหน้าจะ รีวิวบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนไหน ติดตามชมกันได้ครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปครับแล้วเจอกันครับ
เกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของช่อง Zemaki Gaming นะครับผมเดือนนี้นะขอให้เกมนี้เลยนะครับ Medal นะครับความจริงเดือนนี้เนี่ยก็เล่นไปหลายเกมนะครับผมแต่ว่า เกมนี้เนี่ยมันดันเป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยเรียกว่าผมเล่นบ่อยแล้วกันนะครับบ่อยแบบทุกเกมเลย เนื่องด้วยที่แบบว่าเฮ้ยมันสามารถเอามาเล่นได้โดยที่แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก set up ไม่ได้ยากแล้วก็ ในระหว่างที่เล่นเนี่ยมันก็เพลิดเพลินมากๆเลยคือไม่ต้องแบบเตรียมตัวระหว่างเล่นอะไรมากมายแล้วก็รวมถึงเวลาที่เล่นเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับและที่สำคัญคือชวนใครเล่นก็ได้เพราะว่ามันใช้เวลามันสอนไม่ได้เยอะมากกฎมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับแต่ในความที่ไม่ซับซ้อนเนี่ยก็ไม่ได้มีความน่าเบื่อเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบเราได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติไปเรื่อยๆอ่ะถ้าใครดูรีวิวก็จะเห็นนะว่าแบบมันก็ไม่ได้มีความสามารถพิเศษนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะมันก็แค่เป็นการเลือกการ์ดแล้วก็เอามาวางอะไรเงี้ยแต่ว่าการ์ดทุกใบเนี่ยหนึ่งคือภาพมันสวยมากครับสองคือมันเชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาดอ่ะเหมือนแบบเราได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติแบบเห็นอะไรไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆในชนบทจริงๆอ่ะนะครับแล้วก็ puzzle ในการเล่นเนี่ยเรียกว่าดีมากๆไอ้ที่แบบเอาไปต่อแล้วก็ได้ภาพคือเหมือนแบบว่าไม่ใช่แบบว่าเราจะเอาอะไรก็เอาได้มันก็ต้องวางแผนล่วงหน้าด้วยแล้วก็มีการแย่งกันมีการใช้แบบ action พิเศษนะครับผมมีแล้วก็มีโฟกัสด้วยว่าเฮ้ยเราจะต้องพยายามเอาสัญลักษณ์อะไรเพื่อไปเอาโบนัสตรงบอร์ดแคมป์ไฟอะไรเงี้ยนะครับผมตรงเนี้ยถือว่าเรียกว่า มันดีในหลายๆมิติเลยนะครับยกมีข้อเสียนิดนึงซึ่งผมรีวิวไปแล้วก็ลองไปดูแล้วกันแต่ว่าผมเล่นมันบ่อยสุดอ่ะก็เลยให้มันเป็นเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Medal นั่นเองนะครับผม
สวัสดีนะครับผม และตอนนี้เข้าสู่ Best of the Month นะครับสำหรับผมการ GG นะครับของเดือนที่ผ่านมานั้นก็คือเกม Tetris นี่นะครับผมบอกเลยขวัญใจชาว puzzle อย่างผมนะฮะผู้ออกแบบคนเดียวกับ b a r e n Park นะฮะแล้วก็ Llama Land นั่นเองนะครับผมพอเห็นธีมเป็น Tetris ปุ๊บ ก็ได้ตังค์ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ กดตั้งแต่ยังไม่เข้าไทยเลยทีเดียว ชิ้นส่วนเนี่ยมันก็จะมีสีตามรูปทรงใน Tetris ธีมจริง ๆ เลยนะครับ อย่างถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเล่นเกมแล้วกลัวแสงสีฟ้ามันเข้าตาก็ต้องให้ไปใส่แว่นออฟซ้อมไว้ซ้อมไว้ก่อนเผื่อโฆษณาเข้าจะได้พูดได้คล่องๆนะฮะนี่ก็เป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่เป็นแบบเป็น puzzle นะฮะที่ เอาจริงๆ feeling การเล่นจะไม่เหมือนกับ Tetris ที่เป็นเกมดิจิตอลแต่มันเป็นตัว Tetris ที่เป็นบอร์ดเกมจริงๆเลยนะฮะเพราะว่า Tetris มันจะลงไปแล้วมันต้องหมุนได้ใช่ไหมหมุนได้ขยับได้แบบ Final Move ได้ ถ้าเป็นบอร์ดเกมมันไม่ได้มันต้องหย่อนแล้วก็แปะลงไปเลยนั่นเองนะฮะเพราะว่าตัวแผ่นมันจะเป็นแบบเป็นตารางแท่งๆอย่างนี้นะฮะมันคุณจะไม่มีทางแบบใส่ลงไปแล้วขยับหรือทำ T-spin อย่างเงี้ยโอ้ทำไม่ได้แน่นอนนะแต่ว่ามันเพิ่ม achievement ขึ้นมาครับที่เราต้องแบบผู้เล่นจะต้องแย่งกันใครทำเสร็จก่อนนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดอยากลองเล่นบอร์ดเกมนะฮะแล้วก็รู้สึกแบบแหมอยากเล่น Tetris ที่เป็นรูปแบบ เกมดิจิตอลนะฮะก็ไปหาซื้อได้ครับกับที่แอดที่ก็ซ้อมเอาไว้ก่อนเผื่อโฆษณาเข้า <laughs> จะได้พูดคล่องปากหน่อยเดี๋ยวรอดูกันนะว่า Best of the Month ของคนอื่นๆจะเป็นเกมอะไรนะครับผมแล้วก็ Best of the Month ของผมในเดือนถัดไปจะเป็นเกมอะไรติดตามกันไว้ให้ดีนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนละครับสวัสดีครับ
ไม่รู้เห็นเปล่าคุณ
อะไร
อ้าว
โอ้
<laughs> สวัสดีครับผมเผ่าขอออฟคุณ Best of the Month ประจำเดือน กุมภาพันธ์ ใช่เดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์ ได้แก่เกมตึ๊ดตึ๊ด Nemesis Lockdown แค่ชื่อภาคก็กินขาดแล้วครับ Lockdown
เข้ากับช่วงเวลานี้มาก
เพราะว่าเกมนี้มันมาในช่วงที่โควิดมาใหม่ๆล็อกดาวน์พอดีเอ้ยไม่รู้ <laughs> นี่ก็คือ Nemesis Lockdown สุดยอดเกม Semi Co-op ที่ได้สัมผัสมาแล้วโอ้โหทำไมมันได้สุดยอดเกม Semi Co-op ก็เพราะว่าด้วยกระแสของเกม Nemesis ภาคก่อนนะครับที่อยู่มาหลายปีแล้วก็จะทำให้รู้สึกว่า replay ในการเล่นซ้ำอ่ะ มันค่อนข้างจะจำเจไปหน่อยถ้าคุณไม่เปลี่ยนเอเลี่ยนนะ แล้วก็เปลี่ยนตัวละครด้วยแต่ตัวภาค Lockdown เนี่ยเอาจุดบอดของเกม Nemesis เนี่ย โปะกบหมดเลยทำให้มีความหลากหลายแล้วก็ replay ที่สูงมากขึ้นเจ้า Lockdown เนี่ยภาค Stand Alone ใหม่ ที่ทำให้ภารกิจหลายๆอย่างอ่ะค่อนข้างจะ ยากขึ้นแล้วก็มีความเป็น co-op มากขึ้นเท่ากับว่าจากการที่ทุกคนจะเห็นแก่ตัวตัวใครตัวมันในการหนีรอดหรือกลับบ้านคนเดียวเนี่ยลดน้อยลงทำให้ต้องแบบมีการ player interaction แลกเปลี่ยนข้อมูลกันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น quest ลับที่ทุกคนจะต้องมาแลกเปลี่ยนเพื่อตัด choice กันว่าสุดท้ายแล้วตอนจบของเกมเนี่ยเราห้ามทำอะไร อันนี้คือผมชอบมากเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องแบบกลับบ้านเร็วไงส่วนอีกอันนึงก็คือ CSS Pod ที่จะทำให้เราต้องขึ้นกระสวย เราต้องขึ้นกระสวยอวกาศอะกลับที่โลกใช่ไหมแต่ว่า CSS Pod ในภาคเนี้ยเราจะต้องแอบดู CS Pod ก่อนว่ากระสวยมันตรงหรือเปล่าที่มันมี A B C เนี่ย ถ้าเราขึ้นไม่ตรงกระสวยเนี่ยกระสวยมันจะระเบิดเด้งออกมาทำให้เราบาดเจ็บสาหัสเท่ากับว่าคุณจะไม่สามารถกลับบ้านง่ายๆได้ถ้าคุณไม่เช็ค CS Pod ก่อนอันนี้ผมก็ชอบอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการเข้าไป co-sleep เหมือนภาคก่อน co-sleep จะเปิด turn 8แต่ก็ไม่มีใครกล้า co-sleep เท่าไหร่เพราะว่าแม้ว่าจะเป็นพวก quest ฐานทัพระเบิดหรือว่าใครนอน co-sleep ตายประมาณนี้ก็จะไม่ค่อยมีใครอยากเข้าไป co-sleep เท่าไหร่ส่วนอีกอันที่ผมชอบมากของภาคนี้ก็คือการเข้าไปเหยียบบนพิภพดาวอังคารเนี่ยโคตรติดปากเลยพิภพดาวอังคารแล้วจะทำการทอยเต่าแบบพิเศษเป็นทอยเต่าสีส้มที่จะแบบถ้าออกรูปดาวอังคารเราก็จะจั่วอีเวนต์ดาวอังคารถ้าคนที่ไม่ใส่ชุดอ่ะจะโดนอีกแบบคนที่ใส่ชุดจะโดนเบากว่าประมาณนี้จะมีชุดนักบินอวกาศมาให้ครับเหมือนกัน แม้ว่าจะมีแบบใส่ชุดนักบินอวกาศเข้าไปกระโดดหยองหยองหยองบนพื้นผิวดาวอังคารไปเจอเอเลี่ยนอย่างนี้หรือขับรถบนดาวอังคารเลยก็ได้เพื่อเข้าบังเกอร์จบได้แบบเหมือนกันขับรถเข้าบังเกอร์หรือใส่ชุดนักบินอวกาศเข้าบังเกอร์นี่ก็จบได้แบบเป็นวิธีการจบแบบที่ safe ที่สุดแล้วแล้วผมชอบมากได้ลองเล่นโซโล่แล้วก็จะมีความเป็นเกม horror สยองขวัญแบบสไตล์ไซไฟเอเลี่ยนนะก็ชอบอีกมิติหนึ่งผมเล่นไป10กระดานบวกแล้วถือว่าเป็นเกมที่ replay ค่อนข้างสูงนะ ผมชอบมากเลยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยประมาณนี้แหละครับกับ Nemesis Lockdown Best of the Month ของ Co-op คืนแค่นี้ก็ต้องขอไปแล้วครับสวัสดีครับ
นั่นคือทั้งหมดของเดือนนี้นะครับ ก็อยากจะบอกข่าวร้ายนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า รายการนี้คนมันไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะพักไปนะครับ หรืออาจจะหายไปเลยนี่ไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวดูล่าลาวอีกทีแต่ว่าเดือนหน้าอาจจะไม่มีนะครับ เดือนต่อๆไปก็อาจจะไม่มีนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ผมเพราะว่าเนื่องด้วยมัน น่าจะแต่ละคนก็น่าจะมีภารกิจอะไรหลายๆอย่างเนาะเลยแบบไม่สามารถมาเข้าร่วมได้คนเข้าร่วมน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่ามันน้อยจนแบบ เหลือไม่กี่คนแล้วมันก็ไม่ค่อยน่าดูเนาะมันเหมือนแบบผมอยากจะให้รายการนี้เป็นรายการที่แบบเฮ้ยดูแป๊บเดียวแต่แบบคุณได้รู้จักบอร์ดเกมใหม่ๆเยอะแยะเลยแล้วไม่ใช่มาจากผมคนเดียวมาจากพี่น้องหลายๆคนในวงการอะไรเงี้ยจะได้แบบเฮ้ยเห็น taste แต่ละคนที่แบบไม่เหมือนกันไม่ใช่มาดูแต่ผมแล้วก็เชื่อแต่ผมอะไรเงี้ยกลายว่าคุณก็จะแบบ ได้เล่นแต่แค่ taste แบบผมอะไรเงี้ยเพราะแต่ละคนมี taste มีความชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผมก็ ขอบคุณที่ติดตามกันเรื่อยมานะครับสำหรับทุกคนนะครับผมแล้วก็ฝากสนับสนุนช่องเพื่อนๆผมด้วยนะไปกดติดตามกดไลค์อะไรเงี้ยเขามีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่กับ คลิปต่อๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นของผมหรือของเพื่อนๆผมนะครับบ๊ายบายครับผม